ก็สองตัวนี้ได้10,000พี่ว่ายังไงนะได้มายังไงนะไม่เชื่อว่าจะได้10,000เลยใช่ไหม งงไหมมันขายได้10,000จริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรานึกว่า มันสร้างกระแสหรือเปล่าเนี่ยแบบปั่นราคาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ มันเป็นไม่ได้เหรอว่าจะซื้อกัน10,000จริงไหมเดี๋ยวนี้โอนจริงๆนะเดี๋ยวโอน10,000จริงๆเขาซื้อจริงๆ10,000เพราะอย่างเงี้ยผมขายได้หมื่นตัวนี้ขายได้ตัวเดียว12,000ตัวนี้เป็นปลอมเก่าไทยผมก็จะสองตัวเนี้ยผมซื้อ10,000ใช่ไหมผมก็จะขายได้มา13,000
ใช่ครับ
14,000 15,000นี่พูดตรงๆเลย
ครับอืม
แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายพวกน้องๆค่าคอมค่าอะไรอีก1,000 2,000ก็เหลือถึงผม 2-3 พันแหละ
ใช่อื มันค้าขาย
30%
มันมีกำไรนะใช่ใช่
แต่ว่าผมสามารถบอกพี่8,000ก็น่าจะขายเพราะพี่ได้มายังไงนะเขาเล่าที่มานิดนึง
ก็ คือเราเก็บเสื้อผ้าตามบ้านมาอ่ะ
ตามบ้าน
เออแล้วแบบ
เขาเป็นไงเขาขอเหมาบ้านเขายกคน
ไอ้บ้านนี้ก็โดนแบบยึด แบงค์ยึดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเคลียร์เล่นเออแล้วบ้านคนมีฐานะนะ
แล้วเขาไปเคลียร์บ้านให้เขา มันก็จะมีแบรนด์เนมบ้างมีวินเทจบ้างมีแบบไม่มีราคาบ้างเสื้อบอลบ้าง
อืมใช่ใช่มีเสื้อบอล เสื้อบอลก็มีลายเซ็นก็มี เราก็เก็บเก็บเก็บไว้นี่เนี่ยก็เป็นหลายปี4-5 ปีมันก็อยู่ถังถุงดำเก็บไปเก็บไว้อะ
แล้วก็เป็นถุงดำ
แล้วเผอิญมันมีกระแสมา
ไปดูคลิปวิดีโอผมพอดี
เออเออใช่ที่แบบเสื้อที่ตัวละแสนตัวละล้านนี้
มันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านจริงหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ เราคิดว่าเฮ้ยเราก็หาดิ ที่เสื้อนี้มันเคยผ่านตามมาเว้ย
อ๋อกูเคยได้มาบ้านหลังนั้นนี่หว่าชัดมา
เออก็เปิดดูเออยังเก็บอยู่ดีที่หนูไม่แทะ
นี่เป็นได้เงินหมื่นจริงๆนะจริงๆพี่เขาไม่อยากให้ไม่ถ่ายหน้านะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะหน้าที่ไปเนาะไม่อยากเปิดเผยตัวตนอะไรเงี้ยเขาแบบเป็นคนแบบเคลียร์
อืมใช่ ครับเพราะเราไม่ใช่สายเสื้อผ้าแบบนี้ด้วยเราไม่ใช่สายผ้าถุงเนี้ยที่เสื้อเปิดถุงมาไม่นะ
เอาจริงๆเข้าใจผมเข้าใจ
เราก็เก็บเก็บมานะเอ้ยมันขายได้อะ
จริงๆมันจะมีสายคนที่เขาแบบไปเปิดกระสอบคันนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
กระสอบก็จะมีกระสายโกดังญี่ปุ่นสายญี่ปุ่นสายเปิดกระสอบอเมริกาแล้วก็จะมีอีกสายนึงก็คือสายที่แบบไปตามบ้านเลยก็คือจะไม่ได้สนกระสอบเลยก็ไปตามบ้านไปตาม
อืม ใช่
ตลาดนัดต่างๆเหมาคนที่เขามานั่งแบกดินเหมาหมดเท่าไหร่ยกอะไรเงี้ยเขาก็มีแล้วก็ติดพวกนี้มา
ครับ ใช่ใช่
ก็จะแบบมาถึงผมมามีหลายคนได้มาหลัก10 บาท20 บาท30 บาทมาขายเลย1,000 2,000 3,000 10,000ก็มี
ใช่บางที ทีมเป็นผ้าคีริ้ว <chuckles> ทีเออแล้วแบบเอ้ยมันมีราคานะ
ใช่ มีราคาครับ
อืม
อันนี้แหละก็ซื้อได้จริง
ผมก็เพิ่งดูเพจน้องก็เอ้ย เอากำไรไม่เยอะแต่ขายได้ลูกค้า
เน้นจำนวนเยอะๆพี่พูดตรงๆผมกำไร
ใช่ใช่
30% 20% 25% อะไรหักหมดก็เหลือ20ประมาณนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วของ
ซื้อหมื่นขายได้13,000หักปุ๊บเหลือ12,000อะไรเงี้ยประมาณนี้แหละหลักการก็มีประมาณนี้
ครับ ครับใช่ใช่ใช่เห็นแบบคนเอามาขายเสื้อเยอะ
ใช่ประมาณนั้นเลยก็มาซื้อทุกวันทุกวันเมื่อก่อนตัวนี้ของพี่ตัวเดียวเนี่ยนะ ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวนะพี่จะได้เงินผมประมาณ15,000เพราะผมขายได้ประมาณ18,000ถึง20,000ต้นๆเลยตัวเนี้ยแต่อันนี้คือราคาปัจจุบัน
อืม ครับ
หมื่นบาทนะพี่นะ
ครับ แต่น้องก็ดีนะแบบเราไม่แบบ
นี่นะพี่นะโอนแล้วนะ
ครับ
โอนครับโอนแล้วนะครับเรียบร้อยซื้อจริงนะครับ
ครับ
นั่นแหละที่อยากทำเป็นคลิปวิดีโอเพราะว่าอยากให้แบบคนที่เขาแบบทำแบบพี่เขาจะได้รู้ไงว่าบางทีอ่ะให้ลองแบบศึกษาเพิ่มนิดเดียว
ใช่
ดูผ่านดูคลิปดูผมดูวิดีโอดูเพจผมมันมีรูปมีอะไรให้ดูแล้วถ้าคุณมีแบบเนี้ยมันก็จะจากจะไปขายตัวหลักร้อยหลักอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยพี่
ใช่ อืม ครับ
เป็นนิดเดียวแค่นิดเดียวเอง
ครับอืม
ครับนี่ขอบคุณพี่สองคนมากเลย
ครับครับ
นะครับครับพี่แต่คลิปผมต้องมีจับมือนิดนึงจับมือเห็นนิดนึงใช่ไหมมันจะมีจับมือนะโอเคนะครับพี่นิดนึงจับมือนิดนึง
โอเคครับ ครับ
โอเคจับมือนะครับขอบคุณนะพี่นะขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับพี่
ครับผม ร้อยนะ